สวัสดีครับ Auto Sawasdee วันนี้นะครับอยู่กับผมวีระพงษ์พุ่มการนะครับวันนี้เราอยู่กับรถ พี พี วี ซึ่งต้องถือว่าเป็นตัวใหม่ของ Toyota เลยทีเดียวนะครับ พี พี วี ตัวนี้ก็คือ Toyota Fortuner แต่ว่า Toyota Fortuner เนี่ยนะครับสำหรับตัวใหม่ตัวนี้นะครับจะพ่วงคำว่า Legender คือเพื่อเป็นสัญลักษณ์เรียกว่าเป็นกุศโลบายหนึ่งที่จะทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยคือตัวใหม่ได้รู้สึกว่ามันคือตัวใหม่มีอะไรใหม่แต่ถามว่าใหม่ไหมใหม่แน่นอนเพราะว่าเริ่มต้นตั้งแต่ข้างหน้าไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโลโก้ก็ดีเรื่องของไฟหน้าใบ แอล อี ดี ก็ดีนะครับหรือเรื่องของกระจังหน้าเนี่ยจะสังเกตเห็นว่ามันเป็นใหม่หมดเลยนะครับแต่ว่ามีสองเวอร์ชั่นให้เลือกนะครับสำหรับ Toyota Fortuner Legender ตัวนี้นะครับมีทั้งเครื่องยนต์ สองจุดสี่ ลิตร แล้วก็เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองจุดสี่ ลิตร กับ สองจุดแปด ลิตร ต่างกันอย่างไร สองจุดสี่ ลิตรเนี่ยนะครับเป็นเครื่องที่มีกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นเครื่อง สองจุดแปด ลิตรนะครับซึ่งเป็นเครื่องดีเซลเหมือนกันแล้วก็เป็นเครื่อง เรียกว่าเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นหัวฉีด common rail เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่ากระบอกสูบใหญ่กว่ากันสำหรับตัว สองจุดแปด ลิตรเนี่ยนะครับจะมีกำลังแรงม้าถึง สองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบเหมือนกันนะครับคือจำนวนรอบเนี่ยนะครับ ที่จะเข็นแรงม้าออกมาเนี่ยรอบเท่ากันแต่ว่าแรงม้าไม่เท่ากันคืออีกตัวหนึ่งหนึ่งร้อยห้าสิบ อีกตัวหนึ่งสองร้อยสี่ แรงม้านะครับสำหรับแรงบิดนะครับของ Toyota Fortuner นะครับตัว สองจุดสี่ ลิตรนะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร สี่ร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบจนถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นตัว สองจุดแปด ลิตรนะครับ สองจุดแปด ลิตรเนี่ยอยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตรนะครับ ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ยเริ่มต้นที่ หนึ่งพันหกร้อย รอบเหมือนกันแต่ว่าไปจบอยู่ที่ สองพันแปดร้อย รอบก็คือมีความห่างมีช่วงห่างคือการที่มีช่วงห่างของรอบเครื่องยนต์เนี่ยแล้วสามารถเข็นแรงบิดออกมาได้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้แรงบิดอยู่ในช่วงที่กว้างกว่าฉะนั้นตัว สองจุดแปด ลิตรแน่นอนว่าใช้งานได้ง่ายกว่านะครับในเรื่องของการเข็นแรงบิดออกมานะครับนี่คือความแตกต่างระหว่างเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรกับ สองจุดแปด ลิตรนะครับแต่ว่าอยู่ภายใต้สโลแกน Legender เหมือนกันนะครับอยู่ภายใต้ แบรนด์ของ Fortuner เหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่อยากจะบอกว่า Toyota Fortuner ใหม่นะครับมีความโดดเด่นมีความ สวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างปีกนกก็ดีนะครับหรือว่าเรื่องของเครื่องยนต์ก็ดีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับรายละเอียดเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์ไปฟังความกันกับสื่อมวลชนท่านอื่นด้วยนะครับ เรามาถึงภายในกันนะครับซึ่งตอนนี้ผมกำลังเดินทางกับคุณปรมะพวงงามนะครับ
อ้าว โอ้โห
บก.ของ ไอ้นี่คาสโนวาถูกไหม
ครับผม
นะครับคาสโนวาอันนี้
เว็บไซต์ครับผม
ทำไมทำไมถึงชื่อคาสโนวาครับ
จริงๆที่มามันก็คือเราเป็นคนชอบรถฮะมันก็เลย
ครับ
ได้คำว่าคาสโนวาผู้หญิงไม่ธรรมชาติครับพี่
ชอบผู้หญิงด้วย <laughs>
คือพอเป็นพอเป็นความชื่นชอบพอเป็นความหลงใหลก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราก็ไม่ได้ชอบรถคันเดียวนะเราชอบรถหลายๆคัน
อืม
อ่ามันก็เลยเป็นความพ้องเสียงของคำว่าคาสโนวาครับพี่อ่า
คือคาสโนวาเนี่ยก็คือชอบผู้หญิงหลายๆคนแต่คาสโนวาเนี่ยก็คือชอบรถหลายๆคันหลายๆยี่ห้อ
ใช่เป็นคำพ้องเสียงประมาณนั้นใช่ครับ
นะครับ ครับผมก็หลังจากที่เมื่อกี้ ผมได้ขับมาแล้วเนี่ยผมก็จะรู้สึกถึงเรื่องของความสะดวกสบายหลายๆอย่างภายในโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ย หน้าจอเนี่ยที่เป็นกราฟิกเนี่ยที่เป็น touch screen เนี่ย
ครับ
โหคือดูดูหรูดูเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์มากโดยเฉพาะอย่างยิ่งปุ่มฟังก์ชันที่ เป็นวงกลมและมีสี่เหลี่ยมสี่อันปุ๊บโอ้โหมีเรื่องของฟังก์ชันให้เลือกมากมายแบบ ชนิดที่เรียกว่า
ตรงนี้ผมว่าถูกใจผู้ใหญ่นะเพราะว่าตัวหนังสือค่อนข้างชัด
ผม ใหญ่มองเห็นง่าย
ตัวใหญ่ใช่ใช่
ไม่ต้องไม่ต้องเข้าไปดูใกล้ๆไม่ต้องเข้าไปดูใกล้ๆดูไกลๆได้
<laughs> ใช่อันนี้จุดเด่นของโตโยต้าเลยฮะเขาจะค่อนข้างเน้นการใช้งานที่ที่ง่ายเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการขับรถเนี่ยฮะยิ่งเราแบบไปเสียสมาธิกับอะไรเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ย
ครับ
อ่าฮะมันก็จะทำให้การขับรถเราค่อนข้างที่จะไม่มี อะไรไม่มีสติไม่มีสมาธิเพราะมาสนใจอย่างอื่นวันนี้พอเห็นชัดอืม
Paddle Shift Paddle Shift ที่เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยอ่ะรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆก็ใช้งานง่ายครับแล้วก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มากไม่เทอะทะ
ครับ
นะฮะก็เอ่อการใช้งานก็ก็ถือว่าตอบสนองดีนะ
อืม
อ่าฮะก็ใช้ได้ครับ
ครับ คือผมชอบอะไรรู้ไหม
อืม
คือนอกจากเรื่องของพวงมาลัยที่ใช้งานได้ง่ายเบาเวลาความเร็วต่ำแต่ว่าหนืดเวลาความเร็วสูงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
คือตำแหน่งที่บอกล้อหน้า
อืมเรียก dimension ใช่ไหมในการที่จะรู้ว่าเวลาเราลุยออฟโรดเนี่ยล้อเราเราเขาเรียกอะไรเวลาเราควงพวงมาลัยเนี่ยได้รู้องศาของล้อว่าตอนนี้ล้อเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวา
ครับ
ใช่ไหมบางทีเรางงเพราะว่าในการ control รถบนทางลื่นเนี่ยบางทีเราเลี้ยว
เออใช่
อ่าเลี้ยวเกิน
แล้วเวลาพอมันมีกราฟิกที่อยู่ข้างหน้าบอกว่าตอนนี้องศาของล้อหน้าเนี่ยอยู่ซ้ายหรือขวาเนี่ยก็ทำให้เราไม่งงไม่หลงด้วยนะ
อ่า ครับ ใช่ ไม่ใช่พอล้ออยู่ซ้ายแต่เรานึกว่าอยู่ขวากดคันเร่งเข้าไปปุ๊บลงเขาไปเลย
มันก็แบบ <laughs>
นี่ก็น่ากลัวทีเดียวอ่ามีนี่ก็ช่วยได้เยอะครับ
ครับ ครับ แล้วก็ในส่วนของเรื่องของระบบความปลอดภัยเนี่ยที่มีสวิตช์มีปุ่มปิดเปิดอะไรเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยไอตัว ดี เอ ซี เนี่ยสามารถปิดเปิดได้
ครับ
เวลาเราจะขึ้นลงเขาที่ป้องกันการลื่นไถล
ครับ
ในทางลาดชัน
ครับ
รู้สึกเป็นไงบ้างเวลาตอนที่ใช้
ผมชอบนะเสียงมันเหมือนแบบเรากำลังขึ้นเครื่องอะแล้วจะแบบมีเสียงอืดอาดอืดอาดคือระบบเบรกมันช่วยเบรกด้วยแสดงว่าระบบไฮดรอลิกในการทำงานเนี่ยผมว่ามันมันทำงานจริงๆจังๆอ่ะอ่าก็ดูแบบทันสมัยดีฮะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ใช้งานได้ดีด้วย
ใช่
อ่า
แล้วก็เรื่องของ เอ่อ lane change นะครับ
ครับ
Adaptive เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตอบสนองได้ดีนะ
ครับ
ตอบสนองได้ดี
จุดจุดนี้ผมมองเป็นสองสองอย่างนะพี่
ครับ
ก็อย่างแรกก็ดีคือมันก็ทำให้เรา active ไม่ไม่ง่วงหรือว่าเราจังหวะที่เราเผลอมีอาการดึงกลับ
อืม ครับ
ก็อาจจะรู้สึกเอ้ยเรามีสติมี
เผื่อว่าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็ข้ามเลนไปโดยไม่รู้ตัว
อ่า ใช่ ใช่แต่จังหวะในการที่เอ่อการดึงมันค่อนข้างแรงฮะบางทีอาจจะทำให้คนที่นั่งอยู่เนี่ยรู้สึกเอ้ยทำไมขับรถอย่างนี้อ่า
อืม
เวียนหัวนิดหน่อย
ครับ
ครับก็ต้องสักพักฮะจะได้คล่องต้องใช้ไฟเลี้ยวช่วยเยอะๆหน่อย
เครื่องเสียง
อะไรก็ดี
เจ บี แอล เป็นไง ทั้งที่ประตูทั้งด้านหน้านี่มีนี่ข้างบนด้วยนะ
ครับ
ข้างบนตรงคอนโซลหน้าบนด้วยแบบ
เมื่อกี้ผมฟังก็ด้วยด้วยขนาดมิติห้องโดยสารที่มันกว้างและยาวขนาดนี้นะฮะ
ครับ
ได้เอ่อเวทีเสียงขนาดนี้ผมว่าโอเคนะ
อืม
อ่าแต่ว่าแต่ละคนก็ต้องบอกว่าหูไม่เหมือนกันบางคนชอบเสียงทุ้มเสียงแหลมเสียงกลางอะไรซึ่งแล้วแต่แต่ว่าอันนี้ก็เอ่อให้รายละเอียดที่ครบแต่อาจจะไม่ได้ไม่ได้เน้นเรื่องเบสที่หนักหน่วงมากครับ
ครับ แล้วก็เรื่องของหน้าจอเนี่ยนะครับเวลาพอใส่เกียร์ถอยหลังก็จะมีปรากฏเป็นภาพ
ครับ อือหือ
สามมิติที่เป็น
อ่า
Bird Eye View นะครับหรือที่เขาเรียกสมัยนี้เขาเรียก
ครับอันนี้อ่า
Around View Monitor เนี่ยก็ทำให้เราค่อนข้างปลอดภัยไม่ไม่ทับสิ่งกีดขวางอะไรได้ง่าย
ครับ ครับไม่ถอยทับหมาไม่ถอยทับเด็กนะพี่นะ
ๆใช่ ทับหมาไม่เป็นไร <laughs> ทับเด็กนี่
<laughs> เรื่องใหญ่ฮะเรื่องใหญ่
เรื่องใหญ่
ครับก็ต้องระวังด้วยในการถอยหลังนะฮะบางทีต้องเช็ครอบรถให้ดี
ครับ ครับ แล้วก็เนื่องจากว่าเป็นมีทั้งขับเคลื่อนสองล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อ High ขับเคลื่อนสี่ล้อ Low
ครับ
นะครับ กับแรงบิดค่อนข้างเยอะ ห้าร้อย นิวตันเมตรเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ขึ้นเขารู้สึกเป็นไงบ้าง
ผมว่าโอเคเลยนะ คือจริงๆเนี่ยยางที่ที่เขาให้มาเนี่ยมันก็ไม่ใช่mud terrain ไม่ใช่ all terrain อะไร มันก็เป็นยางที่แบบ เออเขาเรียกอะไรอะเป็น hard terrain นะครับ แล้วก็กับเส้นทางที่ผมว่ามันมันค่อนข้างโหดเลย
อืม ครับ
นะครับ ก็ก็ผ่านไปได้แบบไม่น่าเชื่อตื่นเต้นเล็กน้อย อ่าก็ถือว่าใช้ได้ครับ
แต่ feeling เนี่ยที่ผมขับแล้วเนี่ย ผมลืม พี พี วี ไปเลยนะ
ครับ
คือมันไม่ค่อยเหมือน พี พี วี แล้ว ตอนนี้มันเหมือนรถ เอส ยู วีมากๆนะ
ครับอืม
แบบความรู้สึกเรื่องของความนุ่มนวลการเกาะถนน
ครับ อือฮึ
on road off road นี่คือโอ้โห
ครับ
เรียกว่า
ผมว่าเป็นคำถามแหละที่หลายคน หลายคนถามว่าช่วงล่างเป็นยังไงนะฮะ
อืม
ก็นุ่มนวลอย่างที่เรารู้สึกกันนะครับ
ครับ
พอนุ่มนวลเนี่ยคำถามต่อมาที่มันจะเกิดก็คือเรื่องของการเกาะถนน
อืม
อ่า ว่ามันพอมันนุ่มนวลจะย้วยไหมมันจะอะไรไหม ซึ่งจากที่เมื่อกี้ผมลองขับก่อนก่อนพี่แอนจะขับเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็รู้สึกว่า เอ้ย มันก็ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันด้อยลงไปนะ อ่า เหตุผลหนึ่งก็คือเขาเลือกใช้ล้อ อันนี้เป็นรุ่นท็อปเขาเลือกใช้ล้อแม็กขนาด
ครับ
ยี่สิบ นิ้ว
อืม
นะครับกับยางหน้าใหญ่ ซึ่งมันก็ทดแทนจากเดิมที่เป็นขอบ สิบแปด มันจะมีอาการย้วยของยาง ซึ่งนี้ก็ทดแทนกัน ผมว่าไม่ได้ด้อยกว่าเดิมนะครับ แถมได้ความนุ่มนวลมากขึ้น อืม
คือความสนุกสนานคือจะไปบอกว่า เอ้ย เป็น เป็นรถคนแก่หรือเปล่า ความสนุกสนานอยู่ตรงนี้ครับ มีเกียร์ Eco Normal มีสปอร์ต
อ่า เป็นโหมด
คือให้เลือกแบบ feeling ในการขับด้วย มันก็เลยทำให้แบบว่า เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่คนสูงอายุขับแล้ว กลับกลายเป็นว่า
อืม
เออ วัยรุ่นก็ขับสนุกเหมือนกันนะครับแล้วก็มันก็เลย
อืม
เอ่อ มี แต่ว่ามันก็ยังคงความเป็นครอบครัวอยู่ เพราะมีเจ็ดที่นั่ง
ครับ อือฮึ
นะครับ มีเจ็ดที่นั่ง แล้วก็เรื่องของการตกแต่ง เรื่องไฟบนเพดาน เรื่องความแพรวๆ แล้วก็เรื่องของกระจกตัดแสง กระจกมองหลังตัดแสง
อืม
อันนี้ก็ช่วยได้มากในเวลากลางคืน
ครับ อืม
นะครับ นี่ก็
แต่จริงๆรถเราค่อนข้างสูงนะฮะ ก็อาจจะ เอ่อ ไม่ค่อยมีใครเปิดไฟสูงใส่เท่าไหร่หรอก แต่ก็ไม่แน่
อืม
พี่ไปขับปาดหน้าใครก็เปิดไฟสูงใส่ป่ะ
เบาะนั่งสบายนะครับมีรูระบายความร้อนเป็นเบาะหนังหมดทั้งเจ็ดที่นั่งนะครับแล้วก็
<laughs> เออ ครับ
เบาะหลังเนี่ย ตำแหน่งที่เจ็ด ตำแหน่งที่หกกับตำแหน่งที่เจ็ดเนี่ยพอพับมาแล้วก็ใส่ของค่อนข้างได้เยอะ
ครับ
นะครับ
พี่แอนมองไงครับกับการดีไซน์ใหม่ที่ดูข้างในเป็นแบบ two-tone ผมขอความคิดเห็นของพี่เจแอนหน่อยฮะ
ผม ผมกำลังมองว่าเขาพยายามทำให้ Fortuner ไม่ดูเป็นรถคนสูงอายุ
ครับ
นะครับ เขาต้องการความเป็น เอส ยู วี ก็คือ Sport Utility Vehicle
ฮะ ครับ
นะครับ ไม่ใช่ เอ็ม พี วี
อืม
นะเป็น เป็น เป็น เอส ยู วี มากยิ่งขึ้นนะครับก็เลย
ครับอือฮึ
ทำให้ผมว่าอันเนี้ยเขาตอบโจทย์อะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง
อืม
นะครับ แล้วก็
ฮะ
เรื่องของ ระบบต่างๆที่สามารถจะปิดอย่างอย่าง lane change ถ้าเกิดเราเกิดรำคาญมากเราก็สามารถปิดได้ที่พวงมาลัย นะ
จริงๆมันก็เป็นเอ่อฟังก์ชันที่ช่วยเรื่องความปลอดภัยนะ
ครับ
อ่าแต่ถ้าเกิดบางคนไม่ชอบก็ปิดไปอ่า
แล้วก็ช่องแอร์เนี่ย
ครับ
ดีมากเพราะว่ามันเนื่องจากบ้านเราเมืองร้อนนะนะ
อืม ครับ
ช่องแอร์เนี่ยเป็นช่องที่แบบมีขนาดใหญ่แล้วก็ใช้งานได้ดีนะครับ
อืม
Push start คือทุกอย่างเนี่ยตอนนี้คือแบบว่า พยายามเ เพิ่มเติมแต่ง option เข้าไปให้มากเท่าที่จะมากได้สำหรับ สำหรับ ความจำเป็นในยุคปัจจุบันในความจำเป็นของการใช้ชีวิตประจำวันดีกว่า TOYOTA FORTUNER LEGENDER นะครับ สองจุดแปด ลิตร ตัวท็อปตัวนี้นะครับ มีราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาที่ต้องถือว่าตอนนี้เป็นราคาของตัวท็อปของ พี พี วี หลายๆตัว แต่ว่าตัวนี้นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ แล้วก็มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าติดตามน่าค้นหาเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนานา เรื่องของความปลอดภัยอย่างตัวถัง จี โอ เอ หรือแม้กระทั่งเรื่องของระบบ T-Connect ที่เพิ่มเติมเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้นหารถหาย พวกนี้เป็นอุปกรณ์ที่ต้องถือว่า Toyota คิดค้นขึ้นมาเพื่อรถยุคใหม่รถยุคดิจิตอลจริงๆนะครับ เอาละครับ คราวหน้าเราจะพาไปดูรถยี่ห้ออะไรนะครับ ก็คอยติดตามกันให้ดีๆ แต่ครั้งนี้ถ้าสนใจชอบ กดไลค์กดแชร์ มีปัญหาสอบถามมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ผมยินดีที่จะตอบคำถามทุกถ้อยคำเกี่ยวกับ Toyota Fortuner ตัวนี้นะครับ วันนี้ ผมวีรพงษ์พุ่มกาต้องลาไปก่อนนะครับ กับ Auto Sawasdee ขอบคุณมากครับ